สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสุ่มไพ่นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานใน คนที่คุณรักนะ และคนที่คุณแอบชอบแอบรักอะไรก็แล้วแต่เนาะมาดูกันว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรกับคุณในใจของเขา มีคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้บีจะสุ่มไพ่ทุกคนที่เข้ามาคำทำนายนี้เป็นของคุณค่ะใบที่1ค่ะ ไพ่พระขันธกุมารนะคะ ก็หมายถึงว่าตอนนี้นะคะ จิตใจของคุณนะคะ ก็แบบว่าพูดถึงในเรื่องของความรัก คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้ คุณก็พร้อมที่จะลุยเปิดใจประกอบกับความสัมพันธ์นี้ เดินหน้าไปด้วยกันนะคะ แต่บางทีคุณเองก็เป็นคนรักอิสระรักความสันโดษรักการท่องเที่ยวอ่ะคุณอาจจะยังเป็นคนที่แบบยังเลือกอยู่สำหรับคนโสดก็ยังเลือกอยู่ แต่สำหรับคนมีคู่ครองเนาะ ก็เริ่มจะ วางแผนอนาคตไปด้วยกันเริ่มมั่นคงขึ้นมีใจพูดง่ายๆเลยนะคะ ก็หมายถึงว่าการศึกษาดูใจกันเปิดใจหากันอ่ะก็มีมากขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะมาดูต่อไปเลยใบที่2ค่ะ ไพ่ท้าวทศรถช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสเจอคู่ที่เหมาะสม เจอคู่ที่ถูกใจสำหรับคนโสดอาจจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจคนดีเข้ามานะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะเจอคนรักที่ดี คนรักที่ซื่อสัตย์คนรักที่จริงใจแล้วก็ เหมือนที่ผ่านมาไม่ว่าคุณและเขาจะเจออะไรก็แล้วแต่คุณและเขาต้องให้อภัยซึ่งกันและกันให้ได้นะเพราะไพ่ใบนี้นะคะ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะมีเซนส์ในเรื่องของความรักในเกี่ยวกับคนรักแม่นมากนะคะมาดูต่อไปเลยค่ะ โหไพ่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ช่วงนี้นะคะ บอกเลยความรักนะคะ จะส่งเสริมกันในด้านดีค่ะ คู่ครองของคุณนะคะ จะส่งเสริมสนับสนุนคุณในเรื่องการเงินการงานในดีค่ะ ช่วงนี้บอกง่ายๆเลยถ้าสำหรับคนเป็นคู่เนาะก็ช่วยกันทำมาหากินดีมากๆ หวังในเรื่องการทำมาหากินในเรื่องการเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตค่ะ และก็แบบพูดง่ายๆเลยเลิกแล้วไอ้คำว่าเจ้าชู้หรืออะไรที่ไม่ดีอ่ะเขาไม่อยากทำแล้วนะคะสำหรับคุณเองก็เหมือนพอแล้วเหมือนกันน่ะต่างคนต่างวางมือแล้วก็พูดกันตรงๆเนาะผ่านอะไรมาก็เยอะแยะมากมายนะคะทั้งคู่เลยนะแต่วันนี้เจอคนที่ใช่เจอคนที่ดีแล้วก็ควรหยุดนะคะเพราะไพ่ใบนี้บอกว่าเตรียมรวยไปด้วยกันเลยจ้านะคะ อ่ะต่อไปค่ะไพ่พระศิวะเห็นไหมในใจของเขาก็มีคุณคนเดียวค่ะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือคนที่มีแฟนอยู่นะคุณคิดมากบางทีคุณก็คิดมากไปเองที่เขาอาจจะทำงานเยอะหรืออาจจะไม่ค่อยได้ มีโมเมนต์หวานๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาอาจจะเหนื่อยก็ได้คุณก็ลองใส่ใจเขาลองถามเขาว่าคุณเหนื่อยไหมหาเวลานวดผ่อนคลายอยู่ดูแลกันและกันนะคะ ประคบประหงมกันอะคือพูดง่ายเลยช่วงเนี้ยต่างคนต่างอาจจะทำงานเหนื่อยทำหน้าที่เหนื่อยอะต่างคนต่างต้องการกำลังใจจากกันและกันนะคะไม่ใช่แบบจะมาจับผิดกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะในใจเขาก็มีคุณคนเดียวนะสำหรับคนที่มีคู่อ่ะไพ่สรุปสุดท้ายเลยอุ้ยช่วงนี้ความรักของคุณปังความรักของคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะมองแบบเติบโตไปด้วยกันเดินไปด้วยกันนะคะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยที่รอคุณอยู่ค่ะ